ไม่ได้เรียนก็จะมีได้ไง
เขามาเที่ยวก็ไม่ได้มา
แต่ว่ามีงานดิ
เรียน
โอ้ยมีเด้ล่ะ โอ้ยมีเด้ล่ะ
ของสปายเรียงความไม่น่าเสร็จแล้วแต่
ใน แอปอันเนี้ยแอปเขียนมา ตอนผู้บ้าน
อ่า อ่า
ไปส่งอยู่ตู้กูเนี่ย
แล้วไปเรียงใหม่ได้ดีป่ะ
สั่น
อ่า
โอ้แถวแก้งคร้อนี่นะเนาะ เอาอันนี้เลยดูมืดตึ๊บเลย
ว่า
ว่า
ค่าสีบอยเขาบอกว่าม.6เขาเก็บ200
โอ้
โอ้ พอดีเป๊ะเลยลูก แม่บอกกับย่าว่า ให้ขอลงเด้อว่าพี่ป่วยต้องมีค่าใช้จ่ายค่าสีค่าอะไรของเขาเนี่ยเลยประมาณ200 <laughs> พอดีเป๊ะเลย
เขาก็เอาแพงเท่านั้นลูก
เออ
เดี๋ยวไป ไอ้คนเก็บมันจะเอาไป
แม่ แม่อยู่ไหน
มันจะเอาไปแต่งงานหรือไง
เออไปมั่นขาวบอก
แม่อยู่ไหน
ครับ
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนแม่อยู่นี่ อืม
นะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ในรถไง อยู่ในรถกับตังตังไง
แม่อยู่ ไหน แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นี่ไง
พาสิ่งแล้ว
ต่างๆมีขนมให้อ้ายไหม
น้องไอ
ไม่มีเลยครับ
น้องไอ น้องไอกุ้ง น้องไอ
อืมมอเตอร์ไซค์มา กดสิ่ง โอ้ โอ้ระวังระวังตัวนี้100%ระวัง เจ้าออกมาจังซี่เจ้าบ่ต้องออกมาดีกว่าบ่
เอา มึงออกมาแล้วมึงก็ไม่ให้กูแซงมึงจะออกมาเฮ็ดหยังล่ะบอก เฮ้ยคนอุตส่าห์บอกมวนเบิดมือเบิดคำมาเสียหย่อนมึงนี่ล่ะ เปิดไฟเลี้ยวทางโค้งอยู่
โอ้สายนี่ขยันแท้ว่ะ
มันเฮ็ดทุกมือแล้ว
เออ มันขยันแท้
แม่ลูกใจลูกใจ
อู้รถไถครับ
แม่